แอฟทักษอรเปิดภาพหนุ่มหล่อข้างกาย เพิ่งรู้เดินด้วยกัน สาม ปีแล้ว เป็นพระเอกคู่จิ้นต่างวัย แม้ว่าละครจะจบลงไปนานแล้ว แต่กระแสจิ้นไม่หยุด ล่าสุดแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์ภาพ คู่กับต่อธนภพ หลังจากที่ทั้งคู่ได้เจอกันที่งาน Beauty Gym เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยโพสต์นี้แอฟได้เขียนแคปชั่นลงว่า ลงช้ามาก แต่อยากลงเก็บไว้ Beauty Gym กับคุณธนภพ เดินด้วยกันปีที่ สาม แล้วค่ะ at ธนภพ underscore ลี at beauty gyms underscore official at one underscore เซริยอน at drag devil หลังจากนั้นต่อได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าลงเก็บไว้ หรือเพิ่งนึกได้นะ โพสต์นี้เรียกยอดกดไลค์จากแฟนๆได้เพียบ อีกทั้งก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปในปี หกสี่ พระเอกหนุ่มรุ่นน้องต่อธนภพ ได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ชัดถึงความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นพี่ แอฟทักษอร หลังถูกโยงพาดพิงอักษรย่อว่าเป็นหนุ่มคนใหม่ ที่กำลังซุ่มคบกันอยู่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากตอนนั้นที่ถูกโยงพาดพิง จนกลายเป็นกระแสข่าวลือใหญ่โต ต่อธนภพก็ไม่รอช้า ถือโอกาสออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ ซึ่งหนุ่มต่อธนภพก็ยืนยันถึงความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรว่า เชื่อว่าแฟนๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ใช่หนุ่มคนนั้น แต่บอกได้ว่าพี่แอฟเป็นพี่สาวที่น่ารักสำหรับผมมาก และคอย support ผมทุกอย่าง และผมจะเป็นน้องชายที่พร้อม support พี่เขาเหมือนกัน ส่วนเรื่องส่วนตัวถ้าพี่แอฟอยากบอกก็คงบอกเอง เราก็ให้เกียรติเขา แค่อยากบอกว่าเราพร้อมยินดีกับทุกก้าวที่พี่เขาจะก้าวขึ้นไป ถือโอกาสยินดีล่วงหน้าถ้ามันจะเป็นข่าวดีของพี่แอฟ